ส่องสีหน้าล่าสุดหลังเข้าพบ DSI เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารู้สึกยังไง หลายคนส่งกำลังใจใบเตยและสามี พูดถึงเรื่องราวของใบเตยสุธีวันกับดีเจแมน แน่นอนว่าหลายคนต่างจับตามองเป็นอย่างมาก ชื่อเสียงของทั้งคู่นั้นมีมาให้พูดถึงกันอย่างยาวนาน และในเรื่องของผลงานนั้นก็มีให้ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งคู่ได้เดินทางเข้าพบ DSI เรื่องราวที่เกี่ยวกับ Forex 3D เนื่องจากมีส่วนที่ถูกจับตามองว่ามีความเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับเรื่องราวเหล่านี้ ล่าสุดเธอและสามีเดินทางเข้าไปพบ DSI อีกครั้ง เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองและสามี แต่หลายคนกลับทักใบหน้าของใบเตยดูไม่ค่อยสดใส ซูบลงไปมาก และเชื่อว่ามีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อาจจะมีความเครียดบ้างพอสมควร เอาเป็นว่าเราตามไปชมภาพในขณะที่หลายคนต่างพากันพูดถึงเธอกันเลยดีกว่าค่ะ